โจ๊กเกอร์ นักล่าฝันผู้มีตัวตนและสไตล์ที่น่าสนใจ กับผลงานบนเวทีที่โดดเด่นทุกสัปดาห์ จนกลายเป็นนักล่าฝันที่น่าจับตามอง
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่รักและเอ็นดูคนคนนี้ครับ
อยากเห็นโจ๊กเกอร์กับโชว์สุดประทับใจบนเวทีต่อไปโหวตโจ๊กเกอร์ V สาม
เพราะเธอสูงเกินจะไฟ และเธอคงไม่สนใจ ในคนข้างล่าง ที่เขาเฝ้ามองอยู่ ถึงแม้ไม่มีความ หวัง ดังปลดปล่อยความคิด ไปกับลมกับฟ้า ให้ใจที่มันอ่อนไหวจากความรักได้พักผ่อนคลาย สักบ้างจะได้ไตร่ตรองดูให้ดี สิ่งที่อยู่ในใจ ข้างข้าง ฉันควรทำอย่างไร กับรักที่ไม่มีทาง อยากรู้ว่าจะมีใครไหมที่มีความรักแล้วต้องเก็บเอาไว้ และเมื่อได้พบที่ไร ถึงแม้ดีใจก็ต้องฝืนทำตัวเหินห่างทั้งที่หัวใจอยากบอก แต่ก็ดูมันมีอะไรมาขวาง จะต้องทำอย่างไรกับรักที่ไม่มีหนทาง แม้จะรักเธอเท่าไร ฉันยิ่งต้องทำหัวใจฉันให้เหินห่างทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้บ้างเพราะเธอสูงเกินจะไฟ และเธอคงไม่สนใจในคนข้างล่าง ที่เขาเฝ้ามองอยู่ถึงแม้ไม่มีความหวัง จะต้องทำอย่างไรกับความรักที่ไม่มีหนทาง แม้จะรักเธอเท่าไหร่ ฉันยิ่งต้องทำหัวใจฉันให้หานห่างทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้ บ้างเพราะเธอสูงเกินจะไฟ และเธอคงไม่สนใจในคนข้างล่าง ที่เขาเฝ้ามองอยู่ถึงแม้ไม่มีความหวัง เพราะเพราะเธอสูงเกินจะไฟ และเธอคงไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ถึงแม้ไม่มีความหวัง ก็ได้แค่มองดูเพราะเขาทำได้ เท่านั้น
โจ๊กเกอร์ V สาม ครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนในห้องส่งชอบกันมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าอยากฟังความเห็นของ commentator ซึ่งอยากฟังของครูเป็ดก่อนละ
คันหัวเลยอะ มีสองเรื่องนะเราเรื่องเล็กๆก่อนละกัน เรื่องเล็กๆเนี่ยคือเทคนิคประจำตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยคือ vibrate vibrate ครูคิดว่า มันเป็น vibrate ที่ไม่ค่อยเพราะ มันเป็น vibrate ครูเรียกเองนะว่ามันเป็น vibrate แบบแพะ เด้อเนี่ย vibrate แพะ นะครับพยายามแก้นิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องใหญ่กว่า ครูอยากให้คือคือโจ๊กเกอร์ต้องคิดเอาเองนะครับว่าเราตั้งใจว่าเราจะเป็นอะไรแบบไหนคือวันนี้เนี่ย คือคือมันเป็นไปได้ทั้งนั้นวันนี้เนี่ย มันเป็น limit ของความชะมดชะม้อยที่เราแสดงออกมา ถ้าเราไปเกินกว่านี้นะครับถ้าเราไปเกินกว่านี้ในโชว์ต่อๆไปถ้าเราได้อยู่เนี่ยเราอาจจะได้แฟนกลุ่มหนึ่งแต่เราอาจจะเสียแฟนอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับส่วนตัวครูนะครูว่าโชว์คราวที่แล้วเนี่ยมันกำลังกลมกล่อมพอดีวันนี้มันอาจจะดูฟูฟ่องละลอยล่องทิฟฟานี่ ไปนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่โจ๊กเกอร์ตัดสินใจว่าฉันจะเป็นอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ไก่ครับ
แหมครูเป็ดนี่เชี่ยวชาญจริงๆเลย เอ่อโจ๊กเกอร์นะครับ ดูแล้วมือไม้อ่อนไปนิดมือพี่เริ่มมือไม้อ่อนตามแล้วเอ่อโจ๊กเกอร์สร้างความแตกต่างได้ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเอ่อระวังนิดนึงอย่ายึดยึดติดกับสูตรสำเร็จที่เราได้รับมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ พยายามหาอะไรใหม่ๆ อย่างหนึ่งคือการตีความ เพลงนี้มันคือคือตอนนี้มันมีท่าที่มันแปลกๆอยู่ ซึ่งพี่โอเคนะ คือเราดันจนได้อะพี่รู้สึกว่าตีความอย่างนี้ไม่ใช่เลย แต่ว่าโจ๊กเกอร์พยายามดันจนได้ ดันจนคนโอเคในภาพ แต่ว่าจริงๆเนื้อหาเพลงมันไม่ใช่นะครับ พี่พี่ไม่เคยเห็นใครที่แบบว่าเป็นคนต้อยต่ำที่มีความสุขขนาดนี้ แล้วก็เอ่อมันคือตอนนี้คนคนกรี๊ดจริง แต่ว่ากรี๊ดจากสิ่งที่เราโชว์ออกมานะครับ ความไปด้วยกันไม่ค่อยมีเอ่อพี่รู้สึกว่าอย่างบางทีที่เราร้องตะโกนออกมาเป็นวู้บ้างตัวเนี้ยตรงพวกนี้มันมันขัดแย้งกันนะถ้าลองสังเกตดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องสื่ออารมณ์ให้ตรงก่อนนะครับ อันดับแรกส่วนส่วนท่าอย่าไปคิดดีไซน์ท่า อันนี้เราเป็นเรายึดติดกับสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว เราต้องให้อารมณ์นำไปนะครับ โชคดีครับ
คุณแมวครับเชิญครับ
ครับโจ๊กเกอร์ครับ
ครับ
ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับ พี่ชอบ
ขอบคุณครับ
<laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ผมหมายความว่าคือผมต้องการคนที่คิดนอกกรอบแบบนี้แหละ แต่ว่าการคิดนอกกรอบเนี่ยเราก็ต้องหาความพอดีให้เจอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างหรือว่าคนที่ต้อยต่ำเนี่ยเขาก็อาจจะมีความสุขระดับหนึ่งของเขาก็ได้พี่ แต่บังเอิญระดับนี้มันอาจจะเยอะไปนิดหนึ่งนะครับมันดูมี happy มาก แต่ว่าพี่อยากจะให้ keep ตรงนี้ไว้ เก็บไว้นะฮะไอการที่เราเป็นคนคิดนอกกรอบเนี่ยพยายามหาความพอดีให้เจอนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยทีเดียว โชคดีครับ